เดี๋ยวอาละวาด
ขอลองเล่นกับ
ค่ะค่ะค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
50ค่ะ
50ลองตัวไหนคะ
ขา
หมา คีบหูเหรอคะ
คอ
คีบคอ
แบบเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่คีบหางใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบเนี้ย
ขอให้เข้าสวยๆนะครับ ขอให้เข้าสวยๆนะครับ ฮะ
ฮะ
ฮะ ยังไงคะตัวไหนดีคะ
ขอลองอันนี้ด้วยค่ะ
โดนัลด์ดักนะคะหมอนรองคอ
เนี่ยเหรอ
จะเอาให้แม่
นี่
เอาให้แม่
อันนั้นกุ๊ปปี้
อันนี้นะคะ
คีบแถวๆหัวมันไหม
ไม่แบบนี้ดีกว่า
เอาด้านบนมันเลยเหรอคะขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาไว้ให้แม่นั่งสมาธิ
ขวาหน่อย
อ้าว
งับ
ไม่ได้อะ
ก็โออยู่นะ
ป้าดูแล้วส่วนสูงมันชนป่องนะ
จริงเหรอ
จริง
นี่
โอเค
เอาไงดี
นี่ ตัวนี้มีโอกาส
ก็ได้
แม่บอกตัวนี้มีโอกาส
ถ้าไม่ได้ขึ้นมา
ตัวนี้มีโอกาสเพราะว่าไม่อ้วนมาก เข้าเหลี่ยมล็อกดึงขึ้นเลย
มันก็เท่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่รู้มีลางสังเห่าค่ะ เอาไว้
ไม่เข้านะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
มันติดคานบอกพี่เขา นี่ไงมันติดขอบ
ขาไม่มาเลยค่ะเหลี่ยมดีจัดหรือเปล่าคะบอก
บอกเขาดิ
อันนี้คีบดีจัดนะคะเข้าเหลี่ยมล็อกขาไว้เลยนะคะ
แม่ว่าแม่
นี่นะคะล็อกขาตายเลยค่ะ
ต้องได้ตู้กลับบ้านค่ะ
อันนี้ให้ตู้เลยใช่ไหมคะโอ้ล็อกนี้ให้ตู้นะ
ให้ตู้กลับบ้าน
ในสุดท้ายแล้ว
สำหรับตัวนี้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้ต้อง
ใช่ไหมเหรียญสุดท้ายนะเดี๋ยวมันจะตกมาแบบ
ร้องเพลง
ให้เราเล่นต่อ
อาจจะลงไม่จอยนะคะ อ๋อแม่รู้แล้ว
เหรียญสุดท้ายจริงเพราะมันนอนพลาดอย่างเงี้ยไม่ได้ละ <laughs> พลาดนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนตู้ค่ะเปลี่ยนตู้
ขอลองได้ปะ
อะไรคะอียอ
ว่าไม่ได้ก็จะลอง
อันนี้ตู้คุณยอนะคะ
สังเกตไหมคะว่าวิธีการเล่นของน้องแอมเนี่ยเขาจะเล่นถึงที่สุดพอไม่ได้เขาปล่อยเลย ถ้าใครสังเก
ที่สุดของอารมณ์นะคะ
ตนะคะการเล่นแบบนี้คือเขารู้จังหวะค่ะ เขาจะไม่ยอมเสียเงินเขาออกไป
นี่ค่ะรู้จังหวะ
ฮะ
รู้จังหวะ คีบอากาศไปแล้วหนึ่งที
เขาจะรู้จังหวะแล้วเขาก็หลบไปตู้อื่นดูก่อน
แม่อยากได้ตุ๊กตาตัวไหนไหม
เอาอีกแล้ว
แม่เจ้าคิตตี้
ลงหน่อย
โอ้ยไม่ได้แล้วนะ
นิดนึงลงนิดนึง
นี
อาทิตย์ที่แล้วก็คิตตี้นะคะนี่
่ อาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้ตัวของสัปดาห์ที่แล้ว
นี่เรารับคิตตี้เข้าไปก็
เฮ้ยอีกตัวเดียวก็ได้โปรแล้วดิ
ฮะ
ได้เหรียญแถมไงอีกตัวเดียว
อ๋อ
อะไรนะ
คีบอีกตัวเดียวเอง
จริงเหรออ๋อใช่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 
เออ
วันนี้ก็ถือว่าเหรียญเดียวค่ะแล้วก็อันนี้ก็แม่อยาก
ค่ะเหรียญเดียว
เหรียญเดียวค่ะ
ได้ถือเหรียญเดียวถือว่าเป็นการ
เหรียญเดียว
ส่วนที่ไม่เห็นก็คือ
จบ ฮะ
ส่วนที่ไม่เห็น
ส่วนที่ไปเห็นก็คือ
ก็คือหลายเหรียญค่ะ <laughs>
อะไร <laughs> เจ็บไหมวันนี้เจ็บไหม
เจ็บอยู่แต่ก็ได้ดี
คุ้มอยู่คุ้มอยู่นะคะโอเค
ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
ก็แค่นี้เลยค่ะวันนี้ถือว่าใช้ได้
สนุกแล้วเนาะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็วันที่แฟนเพจแอมขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดี